ข้อถัดไปค่ะ ข้อที่ยี่สิบนะคะ我จุดจุดจุด自己受批评จุดจุดจุด让别人受伤害
ครับ
我ก็คือฉันใช่ไหมคะ自己ก็คือตัวเอง我自己ก็คือตัวฉันเองอะค่ะ受ก็คือได้รับนะคะ
ครับ
รับได้รับ
หรือโดนก็ได้
โดนก็ได้อะพี่ผิงก็คือตำหนิติเตียนนะคะ ขอเขียนว่าตำหนิอย่างเดียวแล้วกันนะ ที่เหลือจดเองตำหนิติเตียนนะคะ ก็คือตัวฉันเองอะโดนตำหนิทำไมข้างหลังร่างก็คือให้ค่ะ别人คนอื่น受ก็คือรับได้รับหรือว่าโดนนะคะ伤害คือทำร้ายค่ะทำร้ายแบบทำร้ายจิตใจอะนะคะ ในประโยคนี้ทำร้ายจิตใจขอเขียนไปเลยแล้วกันนะคะทำร้ายจิตใจ
ครับ
ตรงเนี้ยมีคำเชื่อมหายไปนะคะ มีโครงสร้างคำเชื่อมหายไป ลองดูกันว่าโครงสร้างอันไหนที่ควรเอามาใส่ตรงนี้คะฉันเนี่ยยอหลุดหลุดหลุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบไว้เมื่อกี้ไม่ว่ายัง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 เอามามามาฉันตัวฉันเองเนี่ยโดนตำหนิให้คนอื่นเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจใส่อะไรดีคะคำเชื่อมตัวแรกก็คือ虽然但是นิดนึงนะคำเชื่อมเนี่ยเป็นอะไรที่ออกทุกปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้จำให้ได้ทุกตัวเดี๋ยวใส่มาให้กี่ตัวให้จำให้ได้ทุกตัวเลยนะคะได้คะแนนแน่นอนนะ虽然ก็คือถึงแม้但是ก็คือแต่ว่านะคะ不但ก็คือไม่เพียงจุดจุดจุด而且นอกจากนั้นนะคะถัดไปเลียนจุดจุดจุดเหย่ค่ะก็คือ
เฉลยไปแล้วอ๋อ <laughs> ครับ แต่ว่า นอกจากนั้น แม้กระทั่ง
แม้
แม้กระทั่งจ
กระทั่งจุดจุดุจุดก็
ดๆๆก็
จุดจุดจุดค่ะและอันสุดท้ายค่ะนิ่งเคอเหย่ปู้นะคะ
ยอมที่จะ
ก็คือยอมที่จะจุดจุดจุดก็จะไม่ค่ะ
ครับ
เหย่ปู้ก็จะไม่จุดจุดจุดใส่อะไรดีเอ่ยถึงแม้ว่าสมมติใส่ A นะ虽然但是นะถึงแม้ว่าตัวฉันเองเนี่ยจะโดนตำหนิแต่ว่า
ให้คนอื่นโดนทำร้าย
ให้คนอื่นโดนโดนทำร้ายจิตใจไปด้วยใช้ได้ไหม
ฟังแล้วก็แปลกๆไหม
เอาแปลกๆไหมหรือตอบสองดีคะไม่เพียงฉันที่โดนตำหนินอกจากนั้นแล้วให้คนอื่นโดนทำร้ายจิตใจไปด้วยดีไหมหรือสามดีคะเหลียนเหย่แม้กระทั่งตัวฉันเองโดนตำหนิเนี่ยก็ให้คนอื่นโดนทำร้ายจิตใจไปด้วยหรือว่าจะเป็นข้อสี่ดีคะนิ่งเคอเหย่ปู้ฉันเนี่ยยอมที่จะโดนตำหนิก็จะไม่ให้คนอื่นก็คือยังไงยังไงก็จะไม่ให้คนอื่นเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจ
ใช่
นะคะใช้อะไรดีเอ่ยหนึ่ง
อือฮึ
สอง สามหรือสี่คะ虽然但是不但而且连也不หรือว่าโอ้对不起连也หรือว่า宁可也不
ครับ
นะคะ
โอเค น้องๆก็เลือกมากันเป็น
ก็คือสี่สี่สี่ซะส่วนใหญ่มีน้องตอบสองมาด้วยนิดหน่อยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
สี่ซะส่วนใหญ่นะครับ อือฮึ ครับ
คำตอบที่ถูกต้องเฉลยเลยแล้วกันนะคะก็คือข้อสี่ค่ะ
สี่ครับ
ทำไมเอ่ย ถ้าเราเอาข้อสองไปใส่นะฉันไม่เพียงโดนตำหนินอกจากนั้นแล้วให้คนอื่นโดนทำร้ายจิตใจไปด้วยแค่แปลเป็นภาษาไทยก็ขัดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสองใช้ไม่ได้ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี่ก็คือฉันเนี่ยยอมที่จะโดนตำหนิเองดีกว่า ยังไงยังไงเนี่ยก็จะไม่ให้คนอื่นโดนทำร้ายจิตใจก็คือฉันยอมรับไว้เองเนี่ย
ใช่
ใส่มาที่ฉันเลยอย่าไปใส่ที่คนอื่นอย่าไปทำร้ายจิตใจเขาเป็นอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
งั้นแปลทั้งหมดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเอออ่านทั้งหมดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง我宁可我宁可自己受批评也不让别人受伤害
ครับ อันนี้จะเป็นประโยคที่ถูกต้องเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะโอเค
โอเคน้องๆเก่งมากเลย